ไอจีอ่ะตอนที่ฉีดอ่ะก็แทงลงไปเลยอ่ะอ๋อ
เจ็บ
เจ็บอ่ะ
เจ็บจริง
ขนาดเราเวลาเรากินข้าวแล้วเรากัดปาก
ไม่ละ
แบบไม่ตั้งใจเรายังเจ็บเลย
เออมันจะเป็นยังไงนะถ้าสมมติว่าแบบเรากัดปาก เหรียญทองไปเลยขอบคุณค่ะพี่สปายน่ารัก
พี่มินนะเละๆทุกคน
ชนะแบบงงๆเอ้าเหลืออีกเหรอ เหลือด้วย
มันเลยอีกรอบนึงรอบพี่มินจะนะหนูไปแล้ว อยู่กับพี่กันกับน้องแพลว
อยู่กับใคร สนุกเลยอยู่กับพี่กัน
เออแต่พี่กันเราไปคุย บางทีพี่กันไลฟ์เราพูดไม่พี่ได้ไม่ ฟังไม่ทันนี่ โอ้ยพี่มินได้เยอะมากเลยพี่มินได้กี่ดาวแล้วอ่ะ
พี่ได้2 ดาวเองครับ ทุกวันนี้ได้วันละ2 ดาวเอง2-3 ดาว
เมื่อก่อน5 ดาว5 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 ดาวช่วงนี้คือ2 ดาว3 ดาว2 ดาว 3 ดาว
เมื่อก่อน5 ดาว4 ดาว ตุ๊กแกเลย เดี๋ยวพี่ทักไปขอเบอร์คนต่อผมกับน้องลินนะ
ได้
เผื่อถ้าสมมติว่าเดือนหน้า
แต่ว่าช่วงนี้ ไม่รู้อะแต่เขาน่าจะไม่ทำนอกสถานที่แต่พี่มีมาต่อที่เนี่ยได้
เพราะว่าถ้าสมมติว่าพี่ไปเปลี่ยนยางฟันอย่างเงี้ยพี่จะได้เข้าไปแต่พี่โทรถามแกว่าไปได้ไหม
พี่มินจัดฟันที่ไหน
หมอกำมลที่เดียวกับน้องลินน่ะ ของพี่เหล็กหลุด
เราไม่ได้ใส่ลีเลย
3 เดือนคือที่เดียวกันแล้วหลุด อย่างนั้นแหละเพราะว่าเคี้ยวข้าวข้างนี้
น้องเหล็กหลุดเฉพาะช่วงแรกๆแต่หลังๆไม่เลย
ที่เคี้ยวข้าวข้างเดียวข้างนี้ฟันมันซ้อนเคี้ยวไม่ได้ ซ้อมกันเดือดแน่
แล้วพี่มีนอยู่ไกลกับที่พี่จูนอยู่ไหม
พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าไกลไหมแต่พี่เคยโทรไปเล่นกับพี่จูนแกบอกว่าถ้าจะไปเที่ยวพี่พาไปได้นะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไกลแกบอกว่าไม่ไกลแกว่าไม่ไกล
พี่กัน พี่มีนกับพี่จูนก็อยู่ไกลกันปะ
นี่พี่อยู่แถวหน้าโรงเรียนเมืองอ่ะอยู่ในเมืองหน้าพี่อยู่หน้าโรงเรียนเมืองเลย โรงเรียนเมืองสุราษฎร์
ไม่เกิน30 โลกับที่พี่ นั่นน่ะ นั่นพี่แน็กบอกพี่น้องมินกดแบบทีมอีกรอบได้ไหม
น้องมิน คือหนูกดสตาร์ทแล้วก็กดเพิ่มคนเหรอคะ แบบนี้ไม่นับกิจกรรมโอเคครับ เดี๋ยววันนี้เหรอหรือว่าพรุ่งนี้ได้ไหมครับพี่เน็ก แยกๆก่อนครับเอาวันนี้เหรอคะหรือว่าเป็นพรุ่งนี้ <laughs> เพราะหนู เน็ตหนูมันกระตุกกระตุก
ได้ค่ะ จะได้ด้วย
คือ พรุ่งนี้หรือว่าวันนี้พรุ่งนี้น้องลินไลฟ์ไหม
ไลฟ์ประมาณสิ้นเดือนเลยน่าจะวันสุดท้ายเลย
เท่าไรไม่กี่วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้หนู PK แบบทีมได้ไหมคะพี่เน็ก ว่าเน็ตหนูกระตุกแบบหนักมากเลย ขยับตัวไม่ได้
พี่แน็กหายเลย
พี่เน็กไม่ตอบหนูเลย
ฮัลโหลค่ะพี่แน็กก๊อกก๊อกก๊อกนั่นน่ะพี่แน็กบอกได้
ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าน้องลินคิดจะดัดฟันไหมคะ <laughs> น้องลินดัดแล้ว
ก็ ไม่คิดค่ะเพราะว่าฟันหนูก็ไม่ได้ทูนตั้งแต่กำเนิดนะคะฟันหนูเป็นแบบนี้เกิดมาแล้วฟันหนูเป็นแบบนี้เลย
ของน้องลินดัดกี่ปีนะสอง
3 ปีกว่า
แป๊บเดียวนะ3 ปีกว่า
เออ <coughs> ส่งไลน์ตาครบแล้วเยอะ
โอเคค่ะไว้เจอกันวันหลังนะเดี๋ยวพี่พีเคไป
ครับโอเค